อาด เออ พู้นล่ะ
บ่เอาน้อยเด้อ
อาด มันปลดบ่ทันดอกคันปานนี้น่ะ
ทัน ดึงแล้ว ปลดทันได้เลยบักห่า พู้น พู้นน่ะ มึงนับตัวให้กูดู
ปาด
ใส่ดอก
โอ้ย มันบ่ได้ปลด เอาสาวขึ้นรถ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ดูเอาครับ นี่แหละครับ สิ่งที่รอคอย
โอ้ ว่าอยู่
ปลดไม่ทันนะครับ
ไอ้หยา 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 ของ
โอ้ย พู้นน่ะ
ของ โอ้ย ดึงบ่ขึ้น โอ้ย มาอยู่
โอ้ย พู้นน่ะ
สั่นเลย ตาย
ตาย ตายเลย พู้นน่ะ
200 โลขึ้นมา แม่มึงสิตายบ่ป้อง
ไป
คนเดียวนี่
ดูเอาครับ ดูเอาครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ โอ้ วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงครับ วิไล นิลเกตนะครับ เพื่อนผมนะครับ ดูครับ จังหวะเอานะครับ นี่ครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้าวันนี้วันที่ 14 เนาะ 14 เดือนพฤษภานะครับ 67 ผมมานอนที่บ้านเพื่อนนะครับ ที่บ้านหอคำนะครับ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้บริเวณที่บ้านหอคำ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ของน้ำโขง แล้วก็ภูเขาฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งลาว ที่เรามองเห็นฝั่งโน้นคือภูเขาฝั่งลาว ภูเขาควายนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ อากาศตอนเช้าๆ นะ เดี๋ยวสักหน่อย ผมตื่นมาประมาณตี 5 วันนี้ก็ถ่ายประมาณสักตี 5 นิดๆ รอดูตะวันขึ้นสักหน่อยนะครับ รอดูแสงสักนิด อันนี้ มาครับ วันนี้ผมจะพาไปดู วิถีชีวิตของ คนลุ่มน้ำโขงนะครับ เขาหาปลาด้วยวิธีการไหลมองนะครับ ไหลมองคืออวนนะครับเป็นดางเป็นอวนเดี๋ยว ผมจะลงไปกับเพื่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปดู วิธีการและขั้นตอนการไหลมองนะครับ ครับนี่คือเจ้าของเรือนะครับ คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย ที่ผมจะไปออกไปหาปลากับเขานะครับ คือเพื่อนผมนะครับ วิไลนินเกตนะครับคนนี้ก็คือ Fisherman Friend นะครับ เป็น ชาวประมงนะครับ แล้วเป็นเพื่อนผมก็นี่คือไม่ใช่ยาอมนะฮะนี่ Fisherman Friend จริงๆ ตรงนี้เป็นท่าเรือก่อนจะออกเรือนะครับ เราก็จะมาจัดเตรียมเครื่องมือพวกอวนพวกอะไร แล้วก็ ที่นี่ใครลงมาก็จะต้องต่อคิวนะฮะคนที่ลงมาก่อนคนแรกก็สามารถล่องเป็นคิวแรก ๆ ตามคิวกันไปนะฮะแล้วก็จะเขาจะเว้นจังหวะนะครับ เว้นช่วงไม่ใช่แบบไปปุ๊บคนนี้ไล่ตามเลยไม่ใช่ฮะ คนหนึ่งไปปุ๊บเขาปล่อยก่อน คนนี้ก็จะรอจังหวะสักพักสักระยะฮะให้อวนมันห่างกัน
ลูกน้องแม่
เด้ ครับผม นี่ประมาณเกือบ7 โมงครับ เราได้คิวออก ไหลมองครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับพอเราได้คิวนะครับเป็นคิวที่2ของวันนี้นะครับผมกับวิไลก็ เริ่มขับเรือนะครับ มุ่งไปหาหมายนะครับก็คือขึ้นทางด้านเหนือก่อนแล้วก็ ตั้งเรือพุ่งออกไปกลางลำน้ำโขงนะครับ พอไปถึงตำแหน่งที่จะเริ่มปล่อยทุ่นนะครับคือปลายอวนนะครับ หรือปลายมองนะครับ วิไลเขาก็จะข้ามตัวผมมาเพราะผมนั่งอยู่กลางลำเรือแล้วก็จะให้ผมไปนั่งท้ายเรือแทน เพราะว่าเขาจะใช้หางเรือเนี่ยนะครับ เข้ามาเกาะกับเหล็กแล้วก็ให้หางเรือนะครับมาเกาะกับเหล็กตัวนี้ไว้แล้วก็ ให้เรือนะครับ มันดันถอยย้อนหลังนะครับ จากกลางน้ำโขงเพื่อเข้าสู่ริมตลิ่งนะครับ ในจังหวะนี้เขาก็จะปล่อยอวนไปเรื่อยๆแล้วก็เขาจะคัดท้ายเรือด้วยไม้พายนะครับ ในขณะที่วิไลเขากำลังปล่อยอวนนะครับผมก็ นั่งดื่มด่ำนะครับกับบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับของริมน้ำโขงนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก7 โมงกว่าๆนะครับแดดยังไม่แรงนะครับยังไม่ร้อนยังไม่อะไรแล้วก็ ลมไม่เยอะครับ มีปะทะล่างอยู่บ้างแต่เป็นจังหวะเป็นช่วงแค่นั้นเอง ก็อากาศก็โอเคครับอากาศสบายสบายสบายถือว่าสบายยังไม่ร้อนจัดนะครับ กลางคืนก็กลางเว้นอันยามใดได้ปลาดีกว่ากันไร
โอ้ยจักหน่อยก็กลางคืนพุ่นแหละเนาะน้ำแดงๆใหม่ๆ
เออฝนลงใหม่ๆหันแม่นบ่
อืม นี่เลย
ในช่วงนี้นะครับวิไลได้ปล่อยอวนนะครับไปจนหมดเลยนะครับ เราก็จะนั่งคุยกันแล้วก็ปล่อยให้อวนนะครับมันไหลไปตามน้ำโขงไปเรื่อยๆแล้วพวกผมก็นั่งอยู่บนเรือนะครับคุยกันไปเรื่อยสัพเพเหระนะครับ จากจุดที่เราปล่อยอวนลงมา ถึงจุดที่ เราจะ กู้อวนขึ้นเรือนี่ก็โดยปกติก็อยู่ประมาณถึงท้ายบ้านนะท้ายหมู่บ้านนะครับระยะทางประมาณสัก2 กิโลได้ผมว่า 2-3 ไม่น่าเกิน แต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ยวิไลพาลากยาวครับปล่อยไปเรื่อยๆเลยผมบอก ครับพอถึงท้ายหมู่บ้านเลยนะครับ เลยวัดป่าไปอีกวิไลเขาก็เริ่มกู้อวนแล้วนะครับเริ่มดึงมองขึ้นมาเรื่อยๆลากขึ้นมาเรื่อยๆลุ้นนะครับใจจดใจจ่อว่าจะมี ปลาอะไรติดขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับวันนี้ช่วงเช้านะครับ นิ่งมากครับ น้ำเงียบสงบคลื่นไม่มี โอ้ ติดมาบ้างตัวสองตัว สรุปเลยช่วงเช้านี้นะครับ ก่อนหน้าเราเนี่ยมี คนที่เขาไหลมาก่อนหน้าเราก็ได้ปลาไป2 ตัว เราก็บอกโอ้โห ตายแล้วเขาได้2 ตัวเราจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยเราตามหลังเข้ามานะครับ เราได้ปลาทั้งหมด3 ตัวครับล่องแรกนะครับนี่คือล่องแรกนะช่วงเช้าๆนะครับเรามาช่วงเช้าๆล่องแรกเราได้ปลาทั้งหมดไป3 ตัว
กินของเลยวะ
ตอนนี้เรากำลัง กู้อวนนะครับกู้มองเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ 8:17 น.ชั่วโมงเศษๆนะครับต่อรอบหนึ่งนะจริงๆไม่ยาวขนาดนี้เขาถึงประมาณช่วงนี้เขาก็เลิกแล้ว แต่พอดีเพื่อนผมเขาลากไปลงให้ลึกอีกนิดนึง วันนี้ค่อนข้างเงียบครับปลาเงียบ
บ่มีบ่มีเอา มีอย่างอยู่นี่ ซ้ำกันทันละ สองตัว
แล้วก็หมดรอบของเรานะครับ แล้วก็ผมก็ ขึ้นมา กินข้าวเช้านะครับ ขึ้นมาหาอะไรรองท้องละ8 โมงกว่า ก็ ส่วนไรเขาไม่ขึ้นมานะครับเขารออยู่ข้างล่างเขาจะเคลียร์เรื่องอวนเรื่องอะไร ทีนี้มันจะมีรอบคนอื่นนะครับไล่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 กันไปกว่าเราจะได้รอบอีกทีก็โอ้มีหลายคนก็อีกหลายชั่วโมงนะครับ ก็ผมก็เลยเดินมา ถ่ายบรรยากาศนะครับ ซึ่งจากตรงท่าเรือนั้นขึ้นมาก็ไม่ไกลนะครับก็จะมีวัดหนึ่งวัดกลางนะครับตรงนี้ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศวัดกลางในช่วงเช้านะครับตรงนี้ ที่นี่จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณซึ่งคน จะนิยมมากราบไหว้ขอพรนะครับ ที่นี่ค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ผมมาตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ ก็ โอเคครับคนยังไม่มีมาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี้มาให้ชมนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับอยากมากราบไหว้ขอพรก็ เนี่ยครับวัดกลางที่บ้านหอคำเนี่ยก็ท้าวเวสสุวรรณที่นี่คนมาเยอะครับคนมาเยอะ ผ่านมาก็ลองมาดูครับเพื่อจะ สมความตั้งใจเนาะสมความ ปรารถนาที่จะ อยากได้พรนะครับ นี่มีก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ที่นครหอคำนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเป็น เตี๋ยวน้ำนะครับอันนี้แห้งเขากำลังปรุงอยู่นะครับ นี่
เยี่ยมหลาย
คุณดูบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไม่ แล้วกูเย็นกูรู้สึกเย็น
ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบนะครับวิวหลักล้านครับผม ได้บ่ได้บ่โซนะ หลังจากกิน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ เสร็จกันแล้วผมกับวิไลก็ออกมาไหลมองอีกรอบนะครับ รอบนี้เราก็ ปล่อยมองนะครับ แล้วก็ไล่ตามมองมา ในระหว่างที่ไล่ตามมองมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ คนเขาหาหอยนะครับ หอยในชายหาดหอยตามชายหาด หาดมันไม่ลึกนะครับเนี่ยที่มองเห็นนี่ก็คือ คนเขายืน นั่นเลยแล้วก็เขาก็ใช้พวกตะแกรงอะครับ ตะแกรงพัดลมเก่าเอ้ยตะแกรง หน้ารถมอเตอร์ไซค์เก่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย กดลงไปในทรายนะครับ ขุดลงไปในทรายแล้วก็ทรายมันจะร่อนออกก็จะเหลือแต่หอยเป็นหอยคล้ายๆกับหอยลาย เนี่ยยังไม่ได้สัมผัสนะครับ แต่ว่า มีเพื่อนคนนึงบอกว่าไอ้หอยเนี่ยผัดเอาไปผัดใส่หอยผัดแบบหอยลายอะครับ ผัดโหระพาผัดพริกแกงอะเขาบอกว่าอร่อยคล้ายกันเลย แต่ยังไม่ได้สัมผัสนะอันนี้ภาพที่เห็นก็คือผมอะขับเรือผ่านเขากำลังหาหอยกัน ตั้งใจจะไป กู้มองนะครับกู้อวนที่กำลังไหลไปแล้วเราจะกลับละรอบนี้ก็จะกลับอีกรอบนึง
ว่าไว้ บอกพวกเดี๋ยว
เออไว้กูจัดการดี
เออ เนี่ย
นะครับ วิธี เดี๋ยว ไก่มันลงกันหน่อย นี่
ต้องการไง ฮะน้อยๆนั่นก็มาคาอันนี้ เฮ้ยดูนี่ นี่บ่เอา ดูพี่เอา ดูต้นผ่านมันพี่ ไปลงไป บ่ได้จังไดเนาะ เช้านี้มันบ่มีเนาะ ได้จัง แม่ แม่มันบอก
นั่น
ว่านี่
บดบ่ทันคนตัวบาทนี่ไหล
โอ้ย
ห้อยไงสร้างมัน
เออกูบ่ได้ที่บ่ทิ่มดอกอ๋อ ถ้าเบิ่งของกูยาวกว่านี้ถ้ามันถึกแบบนี้นะ ฝากนี่ฝากพวกดูนี่นะ ซาน้ำใส่มันดิ
เดี๋ยว
มือมันติดชื่อมองกู
ไปก่อน
ว่ามันสั่นว่ะอีพอ ลำนี่กูกลัวซะเถอะ ท่ามันอุ่นแล้วเนาะ เลือกบาทไปเด้นี่ บ่ายโมงเนาะไปเนาะ มาไปมึงรู้ว่าบ่ายโมงนี่วะ คือคักแท้ พูดนะพูดนะโอ้ ฟองเอ้ยจะได้ระบาดนี่มึง นี่ที่รุ่นน้อย
อย่ามัน โอ
โอ้
้
ตายบอกฟองพูด โอ้ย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  บอกฟองอยู่รู้พูดอีก โอ้ย
หมดบ่ทันระบาดเนี่ย
โอ้แล้ว แต่นี่มันก็ มอเข้าไปร้อยแล้วนี่มึง กูว่ากูขอทิปตัวว่ามันเป็นอะไรวะ มาบาดครับบ่ครับเว้ย กูเนาะน้อยๆนี่ก็ติดขึ้นมาบาดนี้พูด โอ้ยตายแล้วครับนี่ ปอง พูดเนาะ ปองปองเฮ็ดจังไดปอง โอ้ กูโทรบอกเมียกูมาลัด ตัวอีนั่นมันจะเอาบ่ปลานี่ มึงจะเอาบ่ เมื่อกินพุ่น
ไผ
มึง ก็ได้พอดีตัวนี้ เด็กน้อยนั้นบ่หลายดอกอีเท่าสองอีนั่นน่ะ มันว่าก้างแสดงมันว่าเออมึงก้างโลดว่ามึงบ่เคยกินนะมึงสิแซ่บว่ะ กูว่าบ่ได้ปอง บ่ได้ปลด อีหลี
คันจังซี่แม่นบ่
อีหลีกูเบิ่งแล้วพุ่น
นั่น โอ้
ปล่อยมาคักเนาะ ขนาดกูย้อนได้นี่ นั่นกูบ่ย้อนนี่มึงสิจำได้
มาโอ้มันสิบ่ตกฮอดหงบ่บักไร
กูว่าซั่นแหละกูเบิ่งอยู่นี่ โอ้กูต้องเลยโทรบอกเมียกูมาปลด ถ้ามันหลายปานนั้นย่านแต่มันถือแต่ซำนี้กูเบิ่งอยู่
เอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนตอนต่อไปก่อนโอ้
โอ้ยหลุด มันตัวน้อย โอ้มองหาตัวนี้ ถึงกามเลยโอ้ยหลุดหลุดหลุด
แน่
มันรอดพูดนะ เฮ็ดจังได๋ละบัดนี้โอ้ยหลุด
พูดนะ
วัวยกขึ้นรถไปหยัง บอก
ยกไรยกยกยกบ่ทันเออพูดล่ะ
บ่เอาหน่อยแล้วกูจะเอา100 โล
มันปลดบ่ทันหรอกคันป่านนี้น่ะ
ทัน เบิ่งแล้วมันจะปลดทันจังได๋บักห่าพุ่น พูดนะ มึงนับตัวให้กูดู
ปาด
โอ้ยมันมีเท่านั้น บ่เด้บ่เท่านั้นเด้มึงเบิ่งพุ่นรุด
โอ้
โอ้ย เบิ่งก็บ่ออก คือว่าสิถึกแต่ซำนี้บ่จักแล้ว กูฮู้ว่ามันอวยเลยนี่
โอ้ย
กูบ่มั่นใจดอก
โอ้ยมันบ่ได้ปลดเอาคุณสาวขึ้นรถ
โอ้ยโอ้ย เอาของ
พูด ดูเอาครับนี่แหละครับสิ่งที่รอคอย
ว่าอยู่
ปลดไม่ทันนะครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ป้าดสายเอาสาวเอาวุธนะ
ถ่ายถ่ายปองถ่าย กูยันมันมีตัวนี้มึงถ่าย
พูดล่ะ
ปองถ่าย
ดังเลยคลิปนี้พูดล่ะ
ให้มันมาเบิดนะพวกหานะอยู่หัน มันมาบดรอยกู แม่มึง ไอ้หยา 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 ป๋อง
โอ้ย พุ้นล่ะ
ป๋อง ป๋อง ดึงบ่ขึ้น ป๋อง ถ่ายวิดีโอ
โอ้ย พุ้นล่ะ
สั่นเลย ตาย
ตาย ตาย ไหลพุ้นล่ะ
200 โลขึ้นมา แม่มึง ตายบักป๋อง
ตาย
คนละแก้วนี่ เออ บักนี้เขาบ่ถืก บ่ถืก
โอ้ อยู่ ดูเอาครับ ดูเอาครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ โอ้ วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงครับ พี่อุไร พี่วิไล นินเกตนะครับ เพื่อนผมนะครับ ดูครับ จังหวะเอานะครับ นี่ครับ
เยอะๆ เบิดละ โอ้ ของมากขนาด ตาย
พู้นน่ะ ตัวบักใหญ่ตัวหั่นน่ะ
อุตส่าห์บาดได้งาน 50 โลนี่ เนาะ เนาะ
โอ้ย ได้ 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 ได้
ได้ 100 โล 100 บ่หลุด บอกเลย
ขนาดนี้เนาะ โอ้ มันติดขัดติดแน่ได้ในไรเอ้ย กูหากูเคยเห็นได้ดิ ปลาติดบ้องหลาย
มึงว่า มึงมาถ่าย มึงได้ถ่ายแน่นอน
โอ้ พันแต่เกิดมาหากูเห็นนี่แหละ ปลาติดเบ็ด
มึงได้ถ่ายแน่นอน โอ้ย ต้องได้เอิ้นลูกพร้อม เมียพร้อม ตายเบิด มองกูบัดนี้ มองกูมุนเบิด มองเลย แม่
นี่คือพัดแต่เป็นคนนี่หากูเคยเห็นนี่แหละ สาวปลาขึ้นแบบนี้แหละ กูเพิ่งหากูเห็นนี่แหละนี่
เออ แม่มึงหมูหัวหัว
ที่ตัว เงือดไหล
ว้าว
เงือดไหลไรเอ้ย
มึงสิเอาจักโลก็เอา ได้กินอยู่ดอก โอ้ ปล่อยหนีก็ทอกัน มันรุดรอดมองน้อย ผู้เนาะ ตัวใหญ่นี่
โอ้
โอ้ย เบิดละ เบิด เบิด ฝูงจระเข้ พูด แม่งหลังเลยบอก เป็นจังได๋บัดนี้เนาะ
โอ้โห โธ่ ใหญ่น้อยเขาเบิดไว้ไร
เออ โอ้ หนักขนาดตู้นี่ หนักเป็นหนักเลยปอง ปองไอ้ปอง บักปอง กูบ่เคยเห็น ปอง
ผมบ่เคยเห็นเลย กูหากูเคยเห็นแล้วว่าแต่เกิดมา
แม่มึงว่าได้ 100 โล 100 โล โอ้ บักห่านี่ไง
พุ่น สาวเอา สาวเอาแบบนี้บ่เคยเห็นว่ะ ปลาที่
มึงถ่าย ถ่าย ปากกาไง โอ้ ปลดก่อน ปากกา ปากกา บักปอง มึงเบิ่งเอา ในโลกนี้
ดูเอาครับ นี่ครับ
เที่ยวเดียวนี่กู จัง จังเบอร์ ยังอีกจักตอนมึงวะหั่น
พุ่นนะ ตัวสีฮอดพุ่นเนาะ
โอ้ บักห่านี่ใหญ่ โจกซ้าย
ปลาติโด
โจกซ้ายใหญ่
เออ ครับ ดูแล้วครับ
พูดเหรอ โอ้ ป๋อง ป๋อง <laughs> ป๋อง ตายป๋อง
บ่เคยเห็นจักเทื่ออะไร
มึงเคยเห็นบ่
เออ ว่าแต่เกิดมากูหากูเคยเห็นนี่แหละ
สองแม่ตู้นั้นมาสบปลดซอยกันเด้อ กูบอกให้ สองอีนั่น ใส่ให้มันเป็นประโยชน์ สองอีห่านั่น
นี่โถ
โอ้ ใหญ่แท้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ คักบ่คักเลย โอ้เอ้ย พูดเนาะ โอ้ บักใหญ่ก็มีเนาะ โอ้ ใหญ่ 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 มีหยัง โอ้โห ใหญ่
โอ้โห
แม่มันคืออยู่หม่องรอด
โอ้ย
หม่องออก ตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ตอนที่ 3 ผลึก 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 แม่กูเถอะ โอ้ คักๆ ละ โอ้ ยังบ่แม่นสั่นๆ เด้บ่ มอง มันสิว่ามันสั่นจังได๋ พูดน่ะ โอ้ย ใจฮ้อนกูไว้นี่มันไว้แล้วเด้ กูไว้เด้ พูดน่ะ โอ้
ปาด
ตะ ยังบ่เท่าไหร่เนาะ แม่ยังบ่แล้วดอก หดบ่แล้ว มันคือเบาละ เบิดแล้วบ่ โอ้ เบิดดอก หนักอยู่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ มองนี่แฮงหนัก โอ้โห บักใหญ่
โอ้โห โอ้ ไหล เป็นร้อยว่ะ
ใช่
100 โลนี่
เออ คืออยู่ ก็สิว่าเป็น 100 โต จังได๋
เป็น 100 โล คันเป็นสิ
ร้อยบ่อยู่ พุ่น เบิด มอง ว่านี่
ไหลเอ้ย เบิ่งรถ
เดี๋ยวบอกไง เอาไว้ มันบ่ออก มันบ่ออก เก็บ พุ่น ถ่ายลงไป โอ้ย ได้บ่บัดนี้ ฝีมือกู
โอ้ย
ส่งมาให้บักปองเบิ่ง รอบแรก ถืกอยู่ ถืกเต็มตีน นี่แหละเขาเอิ้นถืกเต็มตีนนะ โอ้ ได้สิ เลี้ยวดอกนี่ บอกเลย โคตรแพง เปื่อยเปื่อยหมดละ อันนี้ มันเลือกเอาตัวใหญ่ เมียนกูได้ขายพวกนี้ กูให้สูละ ได้เงินหลายเพราะ ห่วย กูออกนอกอีกจักหน่อย เบิ่งก็บ่เป็น ตอนนั้นแฮงบอนที่เด้อกูไว้นอก
บ่
ที่ ตอนนี้น้อยเด้
ดู ดูเอาครับ นี่ครับ ไหลมองนะครับ
ว้าย บ่ไหลมองห่างเว้ย โอ้ย มาเฮ็ดหยังน้อยๆ นั่น เขาก็ยั่วกูคือกันนี่แหละนี่ ยั่วกูเอามองน้อยมา กูบ่มาแล้วมองน้อยกูเนาะ กูมีแต่สิเอาจระเข้ใหญ่พุ้น พุ้น พุ้น มันแฮงทีนี่ ทีบ่ถืกเท่าใด มันต้องห่าง ต่ำบักใหญ่วะ 16 เซนพุ้นเด้นี่ มันทีนี่นะ
ครับผม สำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับ การเดินทางไปไหลมองครับ แม่น้ำโขงที่บ้านหอคำ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะครับ กับเพื่อนวิไลนะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปลงตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนี้เลย ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับช่องไปหาเลาะด้วยนะครับ มีโอกาสจะนำเสนอคลิปดีๆ ต่อๆ ไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ